สีขาว
White
สีนานวล
ดี
สีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องไอเดีย
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
เฮ้ย อันนี้วันนี้น้องไอเดียได้อะไรอ่ะ
หนูมีใครไปส่งบ้านหนูก็ไม่รู้
เขาส่งพัสดุมาเหรอ
ใช่
เฮ้ยมันเป็นอะไร
หนูก็มาแกะดูมันอยู่ในกล่องนี้
มันเป็นอะไรบ้างคะเอามาดูซิแท้
หน้ากากผู้ใหญ่สีดำ
หน้ากากสีดำ
หน้ากากผู้ใหญ่สีขาว
หน้ากากผู้ใหญ่สีขาว
หน้ากากเด็กสีชมพู
หน้ากากเด็กสีชมพูด้วย
หน้ากากโดเรมอนของผู้ชา
ของผู้ชาย
ย
แล้วก็
ถ้าหน้ากากผู้หญิง
ของผู้หญิงสีชมพูภาษาอังกฤษว่า
พิง
พิง
พ่อลองพูดแบบสีอ่ะ แล้วก็พูดมาให้หนูเห็นไหมหนึ่งสองสาม
สีดำ
Black
สีชมพู
Pink
สีเหลือง
Yellow
นั่งดีๆ สีฟ้า
Blue
สี แดง
Red
สีขาว
White
สีนานวล เขาสีนานวลกับโอละนอ เข้าใจไหม โอเค อันนี้เนี่ยเราจะเอามาทำอะไรคะ
I sure
มาสาธิต
แล้วก็จะเอามาขาย
เอามาขาย โอเค
หรือว่าให้หนูก็ได้
อันนี้ขายยังไง โอเค
อันนี้นะคะอันละ100ค่ะ
100 บาท มีทั้งหมดกี่ชิ้นลูก
50 ชิ้น
50 ชิ้นนะครับ อันนี้สีนี้ก็100 บาท
ใช่
แพ็คละ100 บาท
ใช่
มี50 ชิ้น
เพราะว่าเป็นของผู้หญิง
อันนี้เป็นของเด็กผู้หญิง
ใช่ นี่เป็นของเด็กผู้ชาย
เด็กผู้หญิง เด็กผู้ชายใส่อย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไม
เด็กผู้ชายใช่ไหมจะถอดสายบัวเหมือนผู้หญิงก็ได้ ผู้หญิงก็ทำเหมือนผู้หญิงก็ผู้ชายก็ได้คุณครูหนูบอก
อ๋อ นั่นแหละแต่
สอนสายบัวอะไรพูดก็ได้ทำเหมือน
ผู้ชาย ก็ใส่สีชมพูได้ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่าถ้าใส่เหมือนแบบนี้ไม่ได้เลย
อ๋อ ถ้าเขาชอบแบบนี้แล้วก็ใส่ไป อันนี้ของผู้ชาย แพ็คละ100
ใช่
บาท มีอยู่50 ชิ้น
อันนี้ของผู้หญิงนะคะเดี๋ยวหนูจะมาสอนการใส่
โอ้โห อันนี้เป็นลายอะไรเนี่ย
เรมโบ
แลมโบ อันนี้ตรงที่มันแข็งๆ ใช่ไหม
35 บาท
ฮะ
35 บาท
อันนี้แพ็คละ35 บาท
10 ชิ้น
10 ชิ้น 35 บาท
ใส่ทางไหนแล้วคะ
ใส่ตรงจับดูนะครับ ตรงนี้นี่มันจะมีคล้ายๆกับไอ้ที่แข็งๆตรงเนี้ย เราก็มาสุบใส่ดังเราเลย
เดี๋ยวนะ
แต่ ชวบ แล้วก็ เอามาเกี่ยวที่หู ใส่ได้ไหมปั๊บ
ได้ค่ะ แต่ว่าหนูว่ามันเป็นแบบนี้
บีบให้ก่อนสิ
นี่เราทำอย่างนี้ปั๊บนั่นไง ในกรณีคนดังโด่งก็จะทำง่ายนะครับ แต่ในกรณีคนดังแหมบเหมือนหนูเดียนี่มันก็ ไม่ได้นะ เอ้า เปิดหน้า เปิดดูสิ สวยไหม เพื่อนๆเขาอยาก โอ้โห มีสีลุ้งด้วยนะครับ มีสีลุ้งสวยด้วย
ดูนะคะถ้าเราใส่แบบนี้นะคะไม่
ไม่ถูกต้อง
ถูกต้อง
ไม่ถูกต้อง ต้องทำยังไงลูก
เก็บลงมา
ในนี้นะครับ ปั๊บ
แล้วก็ปิด
ตอนนี้ก็
ตรงนี้
ถ้าใส่อย่างนี้แล้วก็ต้องแปรงฟันด้วย ไม่งั้นมันจะเป็นอากาศเป็นพิษ เหม็น อันนี้อันละ 35 บาท มีอยู่ทั้งหมด 10 ชิ้น อันนี้แหละครับ
ของหนูจะใช้ไปโรงเรียนของผู้หญิง
ของผู้ใหญ่ นี่ 4 แพ็คร้อย
ใช่พ่อลองใส่ให้ดูดูสิคะ
แมสเกาหลี แมสเกาหลี
ของผู้ชายสีดำของผู้หญิงจะสีชมพู
สีขาว
ใช่
กันฝุ่นกันอะไรได้หมดนะครับ แต่ว่ากันเจ้ามือ เจ้าหนี้มาทวงหนี้ไม่ได้ อะไร
พ่อตลกเหมือนใครนะ
เหมือนใคร ตลกเหมือนใคร
พี่ปอ
พี่ป๊อปคืออะไร
ไม่ใช่ พี่ไป
พี่ไปไม่รู้
ที่เขาเหมือนกับคนมั่วๆ
หนูรู้จักสุสาครไหม มานีมังกรรู้จักไหม
ไม่
รู้จักศรีธนนชัยไหม รู้จักเสี่ยงเหมี่ยงบ่
โอ้ย
แล้วการ์ตูนที่หนูรู้จักมีอะไรบ้าง
ก็คงนี่แหละ
มี เรนโบว์แดช
<laughs> พ่อหนูพูดภาษาอะไรเมื่อกี้
เอา
หนูตัวหล่นค่ะ
สุดท้าย ฝากเพื่อนๆมาอุดหนุนหนูเดียหน่อย
เมื่อกี้มันหล่นลงมานี่ค่ะ
รายได้ทุกบาททุกสตางค์หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว เราก็จะเอาไป ทำอะไรครับ
หายทำให้เพื่อน
เอาไปทำอะไร ก็ไปซื้อขนมกิน
ไม่ใช่
เอา
หนูจะ ห่อของใส่ลงไปในกล่อง แล้วก็ หนูก็จะเอาไปให้อันนาหรือว่าก้าหรือว่าน้องโบนัสอ่ะ
ให้เพื่อนใช่ไหม โอเค
อยากให้เพื่อนที่ใกล้บ้าน
อันนี้4อันร้อยนะครับ4อันร้อยอันละ35 บาท4อันร้อย อันนี้ก็อันนี
ดู ขอ้พูด
แพ็คละ100 บาทใช่ไหมครับ
ใช่
มีอยู่50ชิ้น มีสี ชมพูสีฟ้า อันนี้35 บาท อันละ 35 บาทอันละ35
พ่อ
บาท มี10ชิ้นหมดนะครับ
อันนี้ของผู้หญิงหนูก็จะใส่ไป2 วันเลย
ครับผม ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ที่ ใต้คอมเมนต์ได้เลย วันนี้หนูเดียเอาเดี๋ยวก่อนนะทำอะไร
เดี๋ยวก็และ วันเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ใต้ลิงก์นะคะ
รู้จักก่อนไตลิงพ่อ
แฮ่
ส่วนวันนี้หนูเดียขอตัวลาไปก่อน อย่าลืม
กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยค่ะ
เอาใหม่นะครับ เพิ่มเสียงก่อนนะครับ ฟืด เอาใหม่ดังๆครับ อย่าลืม
กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยค่ะ
บ๊ายบาย